มาดูกันที่อนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ อนุพันธ์ของฟังก์ชันคืออะไร อนุพันธ์ของฟังก์ชัน มันก็คือค่าของลิมิตที่เราเรียนมา ลิมิตของ f x บวก h ลบด้วย f x ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ อันนี้จะเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x ก็คือดูที่จุด x นั่นเอง ถ้ามันเป็นรูปก็เหมือนรูปที่หน้าที่แล้ว อันเนี้ยเราก็จะได้ว่าตัวนี้เป็นจุด x อันนี้เป็น x บวกด้วย h ระยะห่างตัวนี้คือตัว h และมันจะมี f(x) อยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ f x บวกด้วย h อันนี้ก็ห่างกัน k หน่วยที่เราเรียนมา จะได้ว่ามันก็เหมือนการเอา k มาหารด้วย h โดยที่ h ตัวนี้มีค่าเข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง นี่คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่จุด x ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหาลิมิตของตัวนี้ได้จะเรียกว่า f สามารถหาอนุพันธ์ได้ที่จุดที่จุด x ถูกต้อง อันนี้จะหาอนุพันธ์ได้ที่จุด x ทีนี้มันจะมีสัญลักษณ์การเขียนแทนไอ้ลิมิตตัวนี้ที่มันยาวๆ โดยเขียนแทนด้วย f diff x หรือ y diff หรือ dy by dx หรืออีกตัวหนึ่งคือฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชัน f ถูกไหม ดังนั้นก็จะเปลี่ยนจากตัว y เป็นตัวฟังก์ชัน โดยที่เขียนก่อนว่า dy by ไอ้ d อย่างเงี้ย dfx by dx โดยที่มีข้อสังเกตนิดนึงว่า dy by dx ตัวนี้ จากการอ่านนะ อ่านว่า dy by dx หมายความว่า d ไม่ได้คูณอยู่กับ y และ d ไม่ได้คูณอยู่กับ x ดังนั้นจะเขียนว่า y เท่ากับ x เฮ้ย เท่ากับ y ส่วนด้วย x ไม่ได้ เพราะความหมายมันคนละอันกัน dy by dx คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ดูตัวอย่างเลยก็ได้ ตัวอย่างการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันข้อแรกเลย ให้ f(x มาเป็น ห้า x ยกกำลังสองบวกด้วย สาม x ลบด้วย หนึ่ง ให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x หรือว่า f diff x นั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เหมือนเดิม ก็อนุพันธ์ของฟังก์ชันจาก f diff x ตามบทนิยามของเราคือ ลิมิตของฟังก์ชัน f x บวก h ลบด้วย f x ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ จากก่อนหน้านี้เราเรียนตัว x เป็นตัว a แต่ตอนนี้เราใส่เป็นตัว x ก็ไม่ได้ต่างอะไรเท่าไหร่ ก็ไปทดข้างนอกก่อนก็ได้ หรือว่าจะแทนค่าลงในนี้ แต่ว่ามันก็ดูยาวๆนะ ไม่ไม่อยากแทนค่าลงไป ก็หาทีละฟังก์ชัน f(x) บวกด้วย h ตัวนี้แทนจากที่ f(x) ของเราคือ ห้า x ยกกำลังสองบวกด้วย สาม x ลบด้วย หนึ่ง เราก็จะได้ว่า f(x) บวกด้วย h ตัวนี้มันจะเป็น ห้า คูณด้วย x บวก h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย สาม คูณ x บวก h บวกด้วยลบด้วย หนึ่ง ก็จะได้เป็น ห้า คูณด้วย x ยกกำลังสองบวก สอง x h บวกด้วย h กำลังสองบวกด้วย สาม x บวกด้วย สาม h ลบด้วย หนึ่ง จัดรูปอีกนิดนึงได้เป็น ห้า x ยกกำลังสองบวกด้วย สิบ xh บวกด้วย ห้า h ยกกำลังสองบวกด้วย สาม x บวกด้วย สาม h ลบด้วย หนึ่ง จัดต่ออีกนิดนึง ก็ที่จริงตรงนี้แทบจะไม่มีอะไรจัดแล้ว ก็ต้องจัดไหมล่ะ ไม่ต้องจัดก็ได้ อ่ะหมดแล้ว ดังนั้นเอามาแทนค่าลงไปเลย ได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของ ห้า x ยกกำลังสองบวกด้วย สิบ xh บวกด้วย ห้า h ยกกำลังสองบวกด้วย สาม x บวกด้วย สาม เค ไปบวกด้วย สาม h ลบด้วย หนึ่ง ทีนี้ก็ลบด้วยฟังก์ชัน f(x) ก็ลบด้วย ห้า x ยกกำลังสองใส่เครื่องหมายลบไปเลย ลบด้วย สาม x บวกด้วย หนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย h ก็ได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ตัดทอน ห้า x ยกกำลังสองกับ ห้า x ยกกำลังสองไม่ใช่ตัดทอนสิจับคู่แล้วตัดกันมันลบกันเนาะ ก็ สาม x กับ สาม x สาม x ลบด้วย สาม x เหลือ ศูนย์ ลบ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง หายเหมือนกัน ดังนั้นจะเหลือแค่ สิบ xh บวกด้วย ห้า h ยกกำลังสองบวกด้วย สาม h ทั้งหมดส่วนด้วย h ก็ดึงตัวร่วมออกมา ดึงตัวร่วมดึงตัว h ออกมาข้างบนจะเหลือแค่ สิบ x บวกด้วย ห้า h บวกด้วย สาม ข้างล่างเป็นตัว h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ตัดทอน ทีนี้แทนค่าได้เลย แทน h ด้วยเลขศูนย์ได้เป็น สิบ x บวกด้วย ห้า คูณ ศูนย์ บวกด้วย สาม ดังนั้นได้ f diff x คือ f(x) บวกด้วย สาม ตัวอย่างที่สอง ให้ฟังก์ชันมาคือ f(x) เท่ากับ root x บวกด้วยหนึ่ง ให้หาว่า อนุพันธ์ของฟังก์ชันที่จุด ให้หาว่า อนุพันธ์ของฟังก์ชันที่จุด x เท่ากับสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ f diff สามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง อันนี้ก็คือการแทนค่า x ด้วยเลขสามหรือว่าถ้าตามทฤษฎีของเรา ก็ f diff สาม มันมีค่าเท่ากับลิมิตของ f สามบวกด้วย h ลบด้วย f สาม ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ แทนค่าลงไปได้เลย ก็ได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ f สามบวกด้วย h หมายความว่าเราแทนฟังก์ชัน f(x) แทน x ด้วยสามบวกด้วย h ข้างในก็จะได้เป็นสามบวกด้วย h แล้วก็มาบวกด้วยหนึ่ง ตามตัวฟังก์ชัน ลบด้วย root แทน x ด้วยเลขสามสำหรับ f สามได้เป็นสามบวกด้วยหนึ่ง ทั้งหมดส่วนด้วย h ก็จะได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ตัวนี้ก็ได้เป็น root สี่บวกด้วย h ลบด้วย root สี่ ทั้งหมดส่วนด้วย h ต่อไปทำยังไงดี ต่อไปถ้าเกิดว่าเราแทนศูนย์เข้าไปตัวข้างล่างมันจะเป็นศูนย์ดังนั้นจัดรูปก่อน จัดรูปยังไง จัดรูปโดยการคูณสังยุคเข้าไป ก็จะได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์คูณสังยุคทั้งเศษทั้งส่วน สังยุคคืออะไร คือการคูณเหมือนจะเหมือนเหมือนตัวเดิมแต่ว่าเครื่องหมายตรงกลางเปลี่ยน ก็จะจากลบตัวเนี้ยจะได้เป็น root สี่บวกด้วย h จากลบเป็นบวก บวกด้วย root สี่ที่จริง root สี่ตัวนี้เราสามารถถอดเป็นเลขสองเลยก็ได้ แต่ว่ายังไม่ถอดเฉยๆอ่ะข้างล่างก็เป็นตัว คูณข้างบนข้างล่างก็ต้องคูณด้วย ดังนั้น h จะต้องคูณด้วย ตัวเหมือนตัวเดียวกัน ก็คือ root สี่บวกด้วย h บวกด้วย root สี่ เท่ากับต่อเลยก็จะได้ ข้างบนเป็นลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์ก่อน ข้างบนหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้เป็นหน้ายกกำลังสองคือสี่บวกด้วย h ลบด้วยหลังยกกำลังสองคือ เอ่อสี่บวกด้วย h ตัวนี้ลบด้วยหลังยกกำลังสองคือสี่ เพราะว่าแต่เดิมมันเป็น root สี่นะ เวลายกกำลังสอง root หาย ส่วนข้างล่างข้างล่างก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรหายไป และเราไม่คูณเข้าด้วย เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราจะได้ตัดทอนได้ง่าย root สี่ ก็ได้เป็นลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ สี่บวกด้วย h ลบด้วยสี่ ดังนั้นสี่ตัดสี่เหลือแค่ตัว h ส่วนข้างล่างเหมือนเดิม h คูณกับ root สี่บวกด้วย h บวกด้วย root สี่ ตัดทอน h ได้เลย ตัดตัด ดังนั้นจะเหลือแค่ลิมิตของ h เข้าใกล้ศูนย์ของฟังก์ชัน หนึ่ง ส่วนด้วย root สี่ บวกด้วย h บวกด้วย root สี่ ตอนนี้เราก็จะแทนค่าได้ว่า h เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นได้เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย root สี่ บวกด้วย ศูนย์ ก็ได้ root สี่ บวกด้วย root สี่ ก็จะได้เป็นเท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย root สี่ ถอดออกมาเป็น สอง ตัวที่ สอง ก็ได้ สอง เหมือนกัน ข้อนี้จะตอบ